สวัสดีค่ะน้องใบตองนะคะพบกับช่องน่ารัก Channel เย้ วันนี้นะคะน้องใบตองก็ จะมา <laughs> สวัสดีปีใหม่คุณครูนะคะ ก็ เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนกันนะคะ
อ่าคือวันนี้นะคะ น้องใบตองมาเจอคุณครูหลังจากปีใหม่เนี่ยยังไม่เจอคุณครูกันเลยนะคะ วันนี้แม่รถก็เลยซื้อสกอตมาให้คุณครูโก้นะคะ
สัก
อ่าแล้วข้างในนี้มีอะไรคะน้องใบตองหยิบให้เพื่อนๆดูหน่อย อ่า อันนี้ก็จะมีปฏิทิน
มีปฏิทิน
ยกปฏิทินขึ้นมาเลยค่ะปฏิทินอยู่ไหนคะ
นี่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  ชื่อถือด้วย
อ่าอันนี้นะคะ นี่ก็จะมีปฏิทินนะคะจะมาให้คุณครูโก้
ปฏิทินแล้วก็มีไดรี่ด้วย
อ่า แล้วก็มีไดอารี่นะคะ และนี่ก็คือโฟเรโรที่จะมอบให้คุณครูดอมครูดีหนึ่งกล่อง แล้วก็คุณครูแตงกวา แล้วก็ครูโชติหนึ่งกล่องใช่ไหมคะ อ่า แล้วก็จะมีกาแฟ
นี่นะคะคือกาแฟนะคะ ก็เขาก็เอาแก้วมาให้เราด้วยนะคะ
อ่าแก้วสวยนะคะ อันนี้แม่รถซื้อมาให้แม่เล็กนะคะ
ใช่
พร้อมปฏิทินและไดอารี่ค่ะ
ซื้อมาให้แม่เล็ก ต้อง ครูทุกคนสังเกตว่าจะมีปฏิทินกับไดอารี่หมดเลยนะคะ
อ่า
ขนมมาด้วย ขอบคุณนะคะ ช่องเจ็ดสีทีวีเพื่อคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ให้เป็นเด็กสุขภาพแข็งแรงนะ เป็นเด็กเก่งๆนะคะลูกนะ
เราไปสวัสดีปีใหม่ครูดอกคุณ
จ้ะไป ไปค่ะ เดินเลยค่ะ ลุกขึ้น น้องใบตองมาสวัสดีปีใหม่คุณครูค่ะ มันเป็นของเล็กๆน้อยๆนะคะคุณครูค่ะ ค่ะอวยพรคุณครูสิคะ
ครูสุขภาพร่างกาย
อ่า อย่างนี้เลยเลย
เรียนหนังสือเก่งๆนะคะแล้วก็
ค่ะ
ไม่เจ็บไม่ป่วยนะคะ
ค่ะ
แข็งแรงนะแล้วก็ไม่โดนโควิดด้วย
<laughs> ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะคุณครู
เดี๋ยวเราไปไปให้
ไปให้ใครคะ
ไปให้
แม่เล็ก อ่ะอันนี้ไงแม่เล็กมานี่แหละอ่ะช่วยถืออ่ะไปค่ะไปให้แม่เล็ก ตอนนี้นะคะ น้องใบตองก็จะเอาของขวัญปีใหม่เล็กๆน้อยๆให้แม่เล็กนะคะ อ่า
ขอบคุณนะคะ
อวยพรแม่เล็กหน่อยสิคะลูก ขอให้แม่เล็กเป็นไงคะ
โอ้ สาธุก็ขอให้หนูเป็น
เอ๊ะ
เด็กดีแล้วก็น่ารักอย่างนี้ตลอดไปนะคะ โควิดไปแล้วเราเจอกัน
<laughs> แล้วก็มีปฏิทินกับไดอารี่ด้วยนะคะแม่เล็ก
ขอบคุณแม่รถมากนะคะ
ขอบคุณแม่เล็กค่ะ อ่า
อ่ะ นะ ให้ครูดอมครูดีนกันนะ <laughs> ครับ
กว้างค่ะใบตองมีของนิดหน่อยให้ค่ะ ค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะคุณครู
แม่หนูอยากได้ปฏิทินมากเลยตามหาปฏิทินอยู่ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ถ่ายรูป
อย่าเอาย่าไปซื้อนะ
มา ค่ะนุช
ภูมิใจเถิด ที่ เกิด เป็นไทย ตั้งตั้งเท้าดีๆตั้งเท้าแบบนี้ก่อน นี่ เอาเท้าซ้ายขึ้นมา เท้าซ้ายอยู่ข้างหน้าเท้าซ้ายอยู่ข้างหน้า เออยืนให้มันแน่นยืนให้มันแน่น ปึ๊บอ่ะไหนเวียงตัว แล้วก็มาเหมือนเดิมมาไว้ตรงอก ได้ไหมได้ไหมคะ เอาใหม่เวียง ปึ๊บ เออนั่นแหละมือไหนไม่ต้องตามมือกันอ่ะเอาไหมเวียงไหม เวียงเองเลย ไอเนี่ย เอ็นเอ็นลงไป ปึ๊บไม่ต้องฝืนคออย่างนี้ เงยไปเลย เออ เอาแบบใส่ลงอะ ได้ไหม เอาใหม่จงภูมิใจเถิด ที่ เกิด เป็นไทย ตึง ยืนให้ได้ก่อน อ่ะเทคนิคก็คือหมุนงี้ใช่ไหมก้าวเยอะไขว้เยอะๆไขว้เยอะๆพอหมุนมา เท้ามันจะพอดีกัน เห็นไหม แล้วมันก็จะยืนแน่นพอดีเลย อ่ะไหนลองทำเองจงภูมิใจเถิดสามสี่จงภูมิใจเถิด ที่เกิด เป็นไทย ตึง ได้ไหมได้นะต่อไหม ต่อเลยนะ
ตอบเลยว่าแค่ซ้อมเองค่ะ
ฮะบางคนยังไม่ได้นะ
ก็นี่ไงตอบไปเลย
ร้องว่าอะไรต่อ
อะไรร้องว่าอะไรต่อ
ไม่เป็นค่ะ
ลืมเองมีเป็น
มิเป็น มิ
ปันมือไป
เป็น ถ่ายน้ำหนักแล้วนะเมื่อกี้เมื่อกี้ยืนอย่างนี้ใช่ไหม
แข็งแรงทุกคน
ยืนอย่างนี้ พอมิเป็นท่าใครถ่ายน้ำหนัก มิเป็น ทาสแทงมือ ทาสใครช้าๆและมีน้ำใจ พลิกมือล้นอิ่ม พอยเท้าพอยเท้านี่เห็นไหมที่เราทำแบบเมื่อกี้ นี่ไอติมอย่างนี้ งุ้มก่อนงุ้มก่อนแล้วก็ลง ไม่เอาแบบนี้
เอาปลายเท้าอ่ะเอาปลายเท้าตัวเอง
เนี่ยเอาตรงเนี้ยตรงเนี้ยลงพื้น ปึ๊บอย่างนี้ โอเค เวลาเวลาทำท่าเนี้ยหนูน้ำหนักต้องต้องไปอย่างนี้เข้าใจไหมคะ
น้ำหนักไม่ได้อยู่ข้างนี้
เจ็บ ไม่งั้นมันจะเจ็บไป กี่นิ้วสวยๆเก่งนิ้วตลอดเวลา
ลายอยู่ไหน ไป ไปต่อลงมา
นี่เป็นท่า ขาเอวขาเอว ยังไง ไอติมทำไง
ท่า
ถ่ายน้ำหนักแล้วมิเป็นเปิดส้นเท้าหลังเปิดส้นเท้าหลัง
น้ำหนักอยู่ขาหน้าอย่าลืม
นี่เมื่อกี้เป็นอย่างนี้ใช่ไหมท่านี้ ปึ้ง พอมีเป็นมิเป็นธาตุไทย และมีน้ำใจ ก้าวๆเออ
ก้าวเยอะๆถูกต้อง ยกเท้าเราก็ก้าวไป
เออ มือมือเกียดออกเกียดออก
เนี่ยท่าที่ครูให้ค้างเนี่ยท่านี้แหละ
เอาใหม่ หมุนนี้ไว้ สามสี่ทั่วโลกก้าวขานขนานนาม ต่อไหมต่อเลยนะ ให้ ว่าสยาม เมืองยิ้ม
แอนตึ้ง
เอาใหม่ก้าวอย่างนี้ก่อนมือกับเท้าไปด้วยกัน มือตรงๆเลย ให้ชื่อ สยาม
ตั้ง
นี้ก่อนตั้งตัววีตั้งตัววีไขว้เท้า ไขว้ลูกไขว้ ไอติมไขว้เยอะๆเออหมุน หมุนมือก็ต้องวี ค้างไว้ค้างไว้ เอาใหม่นะ ฟึบ ทั่วโลกก้าวขานขนานนาม
สอง
ให้ว่าสยามเมืองยิ้ม
ไป นิ่ง
เออแขนตึงตึงตึงเลยตึงตั้งแต่เราตั้งเลย ขนานนาม ให้ว่าสยามเมืองยิ้ม หยุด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  เออพอได้พอได้ ตรงนี้เร็วนิดนึงนะ อ่ามือออกไปใช่ไหม เก็บให้มันตรงอย่างนี้ไม่เอาอย่างนี้ บอกแล้วนะเมื่อวาน ให้ว่า เก็บ สยาม เมืองยิ้มตึง
มีสติเตรียมตัว ไป
หมุนเหวี่ยง นิ่ง นี่เป็นท่าไทย วางมือไว้เท้าไว้เท้าไว้เท้า อ่า ไป ทั่วโลก หนึ่งสองไปหนึ่งสองหมุน นิ่ง อ๋อ ต่อไปด้วย นักดนตรี นักร้อง แล้วก็แดนเซอร์เป็นบางเพลง แดนเซอร์คือนักเต้นนี่แหละ ก็คือพวกเราอะ <laughs> ที่กำลังซ้อมอยู่ อ่ะก็ เขาเหมือนกับว่าถ้าถ้าหมดโควิดเนี่ย เราต้องแสดงได้เลย ครูก็เลยเรียกมาซ้อม เป็นบางคนอะไรอย่างนี้ ไม่ได้เรียกทุกคน เออยุบ ค้างไว้เลย ไป
ไปก็มี
เอียงซ้ายไขว้ อีกคว่ำ เอียงเอียงขวา ยืด แตะ เก้า เก้า ขายดีมากเลย น้อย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  แต่ แต่เก้าแต่ไม่มีใครร้องเพลงเลยนะ เดี๋ยวให้ร้องเองเลยเอาไหม ยังถ้ายังไม่ร้องเพลงนะเดี๋ยวดู อีกช้านางนอน แขนมือ ปลายเท้าปลายเท้า
ด้านไหนแม่เล็ก
แถวแถวนั้นน่ะ มีไหมหรือไม่มี ถอดศอก ยกถอนเท้า ขาลา เอียงยก ยก ถอน แตะ หนึ่ง สอง สาม วางส้นเท้า ช้าๆเมขลา โยนแก้ว ขยันลงนิดนึง ลงหน่อย ลงหน่อย วงกลาง
เกวริน
ก้าวซ้าย กระทุ้ง ลอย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  ไม่มีแล้ว ลอยลอย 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 ลอย
สับวางยืนสับวางกันมือจะได้ไม่ชนกัน
ไปข้างหน้า
ไปต้องขึ้นไป
ต้องขึ้น หนึ่ง ค่ะ ถ่ายน้ำหนักแล้ว ไว้เท้า ย่ามย่ามเปลี่ยน หมุน นิ่ง เปลี่ยนค่ะ เออเตรียมตัวตึง ท่าแต่ละท่า แอนจ้ะ เอาใหม่นะ เอาใหม่นะคะ ถอยถอยหลังลงไปนิดนึง ปวดหลัง ไปอยู่ข้างหน้าไปตองข้างหน้า แถวไม่เท่ากันนะ หยุดที่เป็นชาติไทย ลงค้างไว้ ไปหนึ่งสองหนึ่งสอง หมุน ดี เต็มตัว ตึ้ง ไป เอาไง ใบตองขึ้นไปใบตองขึ้นไป อ่ะ ช่วยร้องด้วยดังๆเลย ไป ดีมาก เป็นไทย ทำเต็มแรงหน่อยนะอันนี้ เต็มที่ เต็มที่ หยุด ลงมองมือมองมือ หนึ่งสองยังยังไปไปหมุน หยุด ดี ปึ้ง
เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ ดูน้องใบตองเต้นแล้วเป็นยังไง ถ้าอยากเต้นตามก็มาดูคลิปนี้ได้นะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เราสองคนพี่น้องด้วยนะคะ บ๊ายบาย นี่ได้แท็กทูกลับมาด้วย กลับบ้านก่อนนะ มืดแล้วด้วย